นิสัยคือสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ The Star Horary มาแล้วนะคะ สวัสดีผู้ที่เกิดลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนสามารถดูได้ค่ะ การแบ่งวันที่ราศีครูแบ่งแบบตะวันตกนะคะ สามารถที่จะดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์ หรือเลือกเอาที่ตรงกับตัวท่านเองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งวันที่แบบไทยหรือว่าตะวันตกก็ตามแต่ เพราะว่านี่คือคลิปการอ่านไพ่โดยทั่วไปเราไม่ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องของความรัก ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วขอเลื่อนผ่านไปไม่ต้องดูนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็น mindset ที่มันไม่ดีค่ะ ครูจะอ่านไพ่ในส่วนของคนมีคู่ก่อน แล้วก็ตามมาด้วยของคนโสดค่ะ ในส่วนของคนมีคู่นะ ครูจะเปิดไพ่ในฝั่งของคุณ และฝั่งคนรักของคุณ เรื่องราวทั้งสองฝั่งสามารถที่จะสลับกันได้ด้วย เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ก็ดูไพ่ไว้เป็นแนวทางเท่านั้น เพราะว่าคนเรายังมีวันเดือนปีเกิดเป็นของตัวเอง มีดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้าณปัจจุบันนี้ทำมุมกับดวงดาวในวันกำเนิดของคุณด้วยนะ ดูไว้เป็นไกด์ไลน์ก็พอนะคะ มาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ทางด้านความรักความสัมพันธ์ของคุณตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนจะเป็นอย่างไร ขอไพ่สิบใบนะคะมาดูสถานการณ์นะคะ สถานการณ์โหคนรักของคุณได้ไพ่อันนี้นะคะ กระดอนมันอ่านอันละ กระเด็นกระดอนมันหนึ่งอัน ครูขอเก็บไว้นะคะ มาดูสถานการณ์ทางด้านฝั่งคนรักของคุณกันบ้างนะคะ ขอเซฟไว้ด้วยกัน ขอเก็บไว้ก่อน เพราะว่าสะดุดตาครูนะคะ ขอไพ่สิบใบค่ะขอไพ่สรุปสามใบนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณได้อะไรเอ่ย ได้เด็กถือไม้เท้านะคะ The Empress ว้าว หนึ่งเหรียญ ห้าดาบ แปดดาบ สองไม้เท้า สามไม้เท้า เจ็ดดาบ เก้าเหรียญ และ The Hierophant นะคะ ไพ่ตัวตนของคนรักของคุณได้ The Fool สิบไม้เท้า สองดาบ เจ็ดไม้เท้า เด็กถือดาบ แปดถ้วย ราชินีถือไม้เท้า ราชินีถือดาบ ห้าเหรียญ และ Justice โอ้โห เอาละนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า มาพร้อมกับ The Hierophant นะ ช่วงเวลานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไปในรูปแบบของการที่แบบมันจะต้องมีการเรียนรู้อะทำความเข้าใจทำความรู้จักกันให้ลึกซึ้งมากกว่าเดิม ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคุณ เพราะว่านี่คือ Hierophant นี่คือครู ไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านี่คือนักเรียน ครูกับนักเรียนมาอยู่ด้วยกัน ฉะนั้นนะคะมันต้องเปิดใจนะคะ รับการบางทีแบบเนาะในความสัมพันธ์ของบางคู่บางคนก็จะเป็นแบบต้องมาคอยบอกคอยสอนคอยบอกว่านู่นนี่นั่นกินผักนะ อย่าดื่มน้ำอย่าดื่มชากาแฟเยอะเกินไปนะนู่นนี่นั่นคือมันจะมีต้องมีการนะคะที่แบบบางคนบอกเออที่รักเล่นหุ้นตัวนั้นตัวนี้ดีนะอะไรแบบนี้คือคือจะเป็นการที่จะคอยนะคะเหมือนคอยให้การดูแลการใส่ใจแบบพัฒนาด้วยการความสัมพันธ์ไปกันไปครูว่าช่วงเวลานี้เป็นจังหวะที่ดีของชาวพิจิกเลยที่จะหันหน้านะคะกลับเข้ามาและปรับความเข้าใจในเรื่องของเหตุและผลเป็นการเรียนรู้และพัฒนาเติบโตไปด้วยกันนะคะสภาพแวดล้อมนะคะบางอย่างในชีวิตของคุณกับคนรักของคุณก็อาจจะไม่ได้เป็นใจนะคะบางคนเช่นอยู่ห่างไกลกันถึงต่างที่ต่างถิ่นมาเจอเจอกันบ่อยๆไม่ได้ไม่มีเวลาให้กันหรือบ้างานอยู่อะไรทำนองแบบนั้นนะคะทำให้แบบอาจจะเกิดความระแวงสงสัยในกันและกันนะคะดังนั้นความสัมพันธ์นี้ครูต้องบอกว่าต้องปิดหูปิดตาบ้างต้องไว้วางใจในซึ่งกันและกันบ้างเพราะว่าในความห่างไกลเนาะจะเกิดความหวั่นไหวความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์แต่ในกรณีของนะคะบางคู่บางคนที่ห่างกันจริงๆที่แบบว่างอนกันทะเลาะกันนะคะนะก็อยู่ในช่วงเวลาของความตึงเครียดเป็นช่วงของเวลาของการที่คุณทั้งคู่จะต้องมาเรียนรู้เปิดใจ เอ่อ กันใหม่นะคะ ยอมรับแล้วกัน เอ่อ กับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ณเวลานี้ว่ามันเหมือนว่ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้า เอ่อ และมีความระแวงสงสัยในความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไพ่เจ็ด ดาบอยู่ตรงเนี้ยอาจจะแบบ อยู่ๆมีความคิดว่า อืม ไปเริ่มต้นใหม่ดีไหม ทิ้งความสัมพันธ์ไว้กลางทางดีไหมอะไร นะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของแบบ เขาเรียกว่า ความคิดชั่ววูบ ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบนะ ความคิดชั่ววูบเข้ามานะคะ ทีนี้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณน่าจะมีในเรื่องของการที่ จะต้องแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ร่วมกัน เอ่อ เช่นแบบ มีแฟนไว้ดูแลไว้ทำกับข้าวให้ทาน ตอนเย็นกลับไปจะได้ไม่ต้องไปไหน กลับเข้าบ้านเลย อันนี้ก็ดีเนาะ <laughs> หรือว่ามีแฟนมาช่วยในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจร่วมกัน เอ่อ มาช่วยดูแลในส่วนของบัญชีการเงินดูซิ อารมณ์แบบนั้น มีการพึ่งพาอาศัยมีผลประโยชน์ร่วมกัน เออ นะคะ ซึ่งการดูแลใส่ใจเนี่ยมันมีในเรื่องของ ความรัก ความเมตตาความเอ็นดูที่มีต่อกันไว้อยู่นะ แล้วก็ที่สำคัญก็เป็นความสัมพันธ์ที่ เอาง่ายๆก็คือพยายามที่จะตบให้เข้าที่เข้าทางแล้ว พากันไปสู่ความสัมพันธ์ที่ สมบูรณ์เต็มรูปแบบอย่างนั้นในกรณีของบางคู่บางคนที่อยู่ห่างไกลกันก็คือ เอ๊ะ หาทางที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ยังไง อะไรเงี้ย มา มาดูงานใหม่ไหม มาลองทำอะไรร่วมกันดีไหมที่จะแบบจะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน อารมณ์ประมาณแบบนั้นนะที่รักของครู เพราะว่า มีไพ่ The Hierophant อยู่ตรงนี้ก็อุ่นใจได้ว่ามันเป็นเป็นลักษณะของการที่จะทั้งทำอะไรที่มันถูกต้องเข้าตามตรอกออกตามประตูเข้าหาผู้ใหญ่ หรือว่าเป็นในเรื่องของการที่จะ ให้ความสัมพันธ์เนี่ยเกิดความมั่นคงถูกต้องมากขึ้นอะไรอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะ มาดูทางด้านฝั่งคนรักของคุณได้เป็นไพ่ The Fool มีเด็กถือดาบด้วย เอาละ นะ ไพ่สถานการณ์ของคุณดูเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ดูวางแผนชีวิตนู่นนี่นั่นจะต้อง คือจะต้องดูซิ การงานจะต้องอะไรยังไง ความสัมพันธ์จะต้องแบบนุ่งยังไง คือเหมือน จะเอาประสบการณ์เดิมมา พัฒนาความสัมพันธ์ในตอนนี้ให้มันดี แต่ฝั่งคนรักของคุณยังแบบ เรื่อยเปื่อยอยู่เลยอะ ยังแบบว่าอะไรก็ได้ เอาที่สบายสบายเรียบง่ายสบายสบายไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบว่า ถึงแม้ว่าจะดูง่ายๆสบายสบายแต่เขาก็ต้องแบบ อยู่ในกรอบนะ เมื่อเธอตกลงกันแล้วว่าจะอย่างนั้นอย่างนี้เป็นแฟนกันแล้วหรือเอ่อแต่งงานกันแล้วหรือว่าอะไรก็ตามแต่ คือแบบ ซื่อสัตย์นะ ไพ่ตำแหน่งของเขากับคุณมีมีอะไรที่ตรงกันนะ Justice อยู่ในตำแหน่งเดียวกับคุณคือ The Hierophant แสดงว่า ในความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณคือมีเป้าหมายเดียวกันก็คือ รักเดียวใจเดียวนะ ซื่อสัตย์ต่อกันนะ อย่าหักหลังกันนะ อารมณ์ประมาณแบบนี้มีอะไรบอกกันตรงๆนะทำนองนั้น แต่ ฝั่งคนรักของคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่รักอิสระ ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ ไม่ไม่แบบ คืออยู่ในความสัมพันธ์ก็จริง เป็นแฟนกันก็จริง แต่ว่าอย่าล้ำเส้นกันนะ อย่าก้าวก่ายนะ เออนะคะ และดูเหมือนว่าตัวของคนรักของคุณก็ จริงๆเขาก็ไม่ได้เป็นแบบมีความพร้อมอะไรมากมายที่แบบ จะประคองความสัมพันธ์นี้ เอ่อ เขาก็ไปของเขาเรื่อยๆนะคะ เขาพร้อมจะให้ทำอะไรก็บอกเขามานะคะ บอกเขามา แต่ว่า ในกรณีของบางคู่บางคนสำหรับ ในความสัมพันธ์นี้ครูมองว่าน่าจะเป็นลักษณะของการที่แบบ อืม หันหลังให้กันในกรณีของบางคู่บางคนนะ เอ่อ อยู่ อยู่ต่างที่กันหันหลังให้กันไป เพราะว่ามี The Fool อยู่ตรงนี้ แล้วก็ แต่ว่ายังมีความรู้สึก มีความคิดถึงกัน ยังอยากที่จะกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กันอยู่ ยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ตรงนี้อยู่ อ่า นะคะ เป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้าด้วย ซึ่งน่าจะเป็นหน้าที่หรือความรับผิดชอบที่แบบป่าวประกาศไปแล้วว่าเป็นแฟนกัน เออ นะคะ จะแบบว่า จะแบบเหมือนโพสต์รูปคู่ไปแล้ว แล้วพออยู่ๆทะเลาะกัน แล้วจะมาลบคู่ออกไปก็แบบยังไงอยู่อะไรอารมณ์ประมาณแบบนั้นก็คือจะให้อยู่อย่างนั้นไปก่อนถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันงงแงงกันอ่ะ ให้ให้ภาพที่โพสต์ไปหรือสิ่งที่ประกาศไปอ่ะ ให้อยู่อย่างนั้นไปก่อน แล้วก็ ทางด้านฝั่งของเขาก็ มีความชัดเจน นะคะ ในในความคิด ในสิ่งที่แบบ ยึดมั่นของตัวของเขาเอง แล้วเขาก็จะบอกพูดกับคุณตรงๆว่าเขารู้สึกยังไง เขาคิดยังไง แต่ว่า เขาดันไม่เปิดใจให้กับคุณ เขาดันไม่ฟังคุณในสิ่งที่คุณพูด เออ เขามองว่าสิ่งที่คุณพูดมันเป็นอะไรที่แบบ เป็นไปไม่ได้หรอก อะไรที่พูดมา ไม่เชื่อหรอก เป็นไปไม่ได้หรอก เออ สมมติว่าคุณบอกว่ารักคุณรักเดียวใจเดียวนู่นนี่นั่นกับคุณคนเดียว แต่เขาจะบอกว่าไม่จริงอ่ะ ไม่เชื่อหรอก ลับหลังจะต้อง นั่นอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะ แต่ว่าถามว่าเขาจะไปความกับความสัมพันธ์กับคุณไหม ไป ไปอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า เขาไม่อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันแบบ ผูกมัดจนเกินไป แล้วก็เนี่ยไม่ให้ล้ำเส้นเขาด้วย เนี่ยนะคะ เขาเขาก็จะแบบขีดเส้นให้กับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ไพ่ที่ครูบอกว่ามันหลุดมาเป็นเดอะซันตรงเนี้ยครูมองว่าน่าจะมีความรู้สึกว่า เราเอาอะไรที่มันสบายอกสบายใจกัน ไม่ไม่ต้องไปตึงเครียดกับ เรื่องราวในความสัมพันธ์กันมากมาย อยากให้บรรยากาศมันแบบสบายสบายกันในช่วงเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่สรุปได้เป็นไพ่ The Lovers สิบเหรียญและ The High Priestess อื้อหือ ไพ่สรุปค่อนข้างที่จะดีนะคะ ในกรณีของ บางคู่บางคนนะ ก็คือว่าต้องการการดูแลใส่ใจเอาอกเอาใจกันเหมือนไพ่ The Empress ที่อยู่เนี่ยนะคะ เออ โมเมนต์ที่จะต้องแบบออดอ้อนง้องอนกันนู่นนี่นั่นนะนะคะ ก็ต้องมีแล้วก็มีการเขาเรียกว่า เอ่อ มี passion มีต้องสร้างอะไรที่มันมีแรงดึงดูดต่อกัน เอ่อ สร้างบรรยากาศนะคะ ในความสัมพันธ์นี้อยู่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ในกรณีของบางคู่บางคนก็อาจจะมีในเรื่องของการมาใช้ชีวิตร่วมกัน นะคะ เป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ว่า นะ มันจะมีบรรยากาศของ มีอะไรที่ยัง ยังเก็บ ยังไม่เปิดเผยกันมากนะ ครูต้องใช้แบบนี้ละกันเนาะ เออ อาจจะแบบว่ามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แต่ว่ายังไม่แบบออกตัวแรงอะไรแบบนี้ ตัวตนที่แท้จริงยังไม่ออกลายอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณแบบนั้น เออ นะคะ มาดูกันค่ะว่า จักรวาลอยากจะบอกอะไรกันกับคุณนะคะ ขอไพ่สามใบนะคะ Strength ราชาถือเหรียญ แล้วก็ The Moon โอ้โห โอเค จักรวาลบอกว่าเก็บเกี่ยวช่วงเวลาดีๆ ในความสัมพันธ์ไว้เยอะๆ เพื่อจะได้เป็นภูมิคุ้มกันในเวลาที่มีปัญหามีประเด็นในความสัมพันธ์ อ่า นะคะ เพราะว่า ในความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักของคุณน่าจะแบบ มีช่วงเวลาเหนื่อยเวลาท้อ อ่ะนะ เพราะว่าในฝั่งคนรักของคุณนะที่ครูเห็นมีไพ่สิบไม้เท้าด้วย แปดถ้วยที่อยู่ติดกัน บ่งบอกถึงความเหน็ดเหนื่อย ความเหนื่อยล้า นะคะ ซึ่งเอาละไพ่ ข้อความจากจักรวาลก็บอกว่านั่นแหละ เก็บความเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆ การดูแลการใส่ใจกันเรื่องราวดีๆที่เคยทำให้กันและกัน ไว้ในความสัมพันธ์ หรือ สร้างมันขึ้นมาใหม่ สร้างบรรยากาศของสิ่งดีๆที่คอยให้กันได้ เผื่อเวลาที่ท้อ เผื่อเวลาที่ทะเลาะกัน มีประเด็นกัน จะได้นำสิ่งที่ดีๆนะคะ ความรู้สึกดีๆเหล่านั้นน่ะ มาช่วยประคับประคองความสัมพันธ์ เอ่อ ให้มันแบบมีความมั่นคง แล้วก็ที่สำคัญก็คือ แผ่พลังของความเมตตา ออกมาให้ได้มากที่สุด คือมันเป็นลักษณะของ การให้ละกัน การให้ แต่บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้คุณเป็นฝ่ายที่ให้อยู่ฝ่ายเดียว ทำไมอีกฝ่ายนึงไม่ให้คุณสักที มันก็เลยทำให้คุณเหนื่อยท้อ หรือว่าเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า จิตตกเนาะ เออ ทำอะไรไปก็ไม่ดีสัก สักอย่างไม่อยากจะทำอะไรแล้วเนี่ย อยากจะถอนตัวแล้วเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่คุณทำไปเขารู้สึกเขารับรู้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่า อาจจะไม่ได้พูด อาจจะไม่ได้บอกกัน ทำให้คุณแบบคิดไปเอง ปรุงแต่งไปเองว่าไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ก็ฝากไว้ด้วย แล้วก็ สำหรับคลิปของคนโสดที่จะตามมาเดี๋ยวครูจะพักจิบน้ำสักครู่แล้วจะมาเปิดไพ่ของสามโสดกันสำหรับคนมีคู่นะ ใครที่สนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับครูก็แอด ไอ ดี ไลน์ มาติดต่อสอบถาม จองคิวดูดวงเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์ไทย เลขเจ็ดตัวเก้าฐาน และก็ไพ่ทาโร่นะคะ ก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปครูด้วยว่ามีความคิดเห็นความรู้สึกอย่างไรกับ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ก็แสดงความคิดเห็นหรืออยากให้เป็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งมาด้วยเผื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆจะได้ตามกันทัน และเดี๋ยวมาติดตามคลิปของคนโสดกันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ คลิปของคนโสดสามโสดนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าโสดแรกคือโสดมีคนคุยนะคะ นะ จะเป็นจังหวะที่ดีของคุณไหมที่จะไปเปิดเผยความรู้สึกอ่าชักชวนเขามาคบหากัน จะเป็นจังหวะที่ดีของคุณไหมของไพ่ห้าใบนะคะ ขอไพ่สรุปสามใบนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นโอ้โห สามดาบเลยเหรอ สี่ไม้เท้าสองถ้วย เดอะไฮพิเทสและสามถ้วยโอ้โหไออย่างปลาล้ำปลาเหลือนี่นะคะ ก็ สำหรับคนโสดมีคนคุยการที่คุณจะไปเปิดเผยความรู้สึกนะคะ ที่อยากจะ คบหาในความสัมพันธ์ที่แบบเป็นเป็นรูปของของคนรักหรือแฟนนะคะ ก็ต้องบอกว่าเขาจะเปิดใจให้กับคุณนะ เขาจะเปิดใจให้กับคุณ นะ เป็นไพ่สอง ถ้วยแล้วก็สี่ไม้เท้า แต่ แต่ คุณจะต้องสลัดเอา ความรู้สึกทางด้านความรัก เก่าๆที่คุณเคยผิดพลาดที่คุณเคยผิดหวัง นั้นน่ะ เออนะคะ เอาออกไปเพราะไม่อย่างนั้นมันจะติดตัวคุณมาแล้วก็ตามมาด้วย นะ ความเจ็บปวด อ่านะคะในความสัมพันธ์ที่คุณจะไปเปิดเผยความรู้สึกว่าอ่ะมาเป็นแฟนกันเถอะนู่นนี่นั่นนะ มีไพ่สามดาบ สามถ้วยและ The High Priestess ค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงสุ่มเสี่ยงมากเลยเพราะว่าอะไร เขาจะเปิดใจให้กับคุณ เขาจริงใจต่อคุณแต่ว่าเขามีคนคุย ไม่ใช่คุณคนเดียว สามดาบ The High Priestess เรื่องราวที่ลับๆที่ซุกซ่อนไว้อยู่แล้วก็ สามถ้วยบ่งบอกถึงว่า เป็นเพื่อนกับเขาไปก่อน คุย เปิดใจบอกความรู้สึกได้แต่ก็บอกว่า เราคุยกันไปเรื่อยๆนะ เรื่อยๆไปถึงเมื่อไหร่ไม่รู้ล่ะ <laughs> นะคะอ๋ออย่าลืมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครูมีไพ่สรุปเด็กถือดาบ อัศวินถือเหรียญและสี่ดาบ นะคะว่า ดูกันไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่ามันอาจจะต้องรอจังหวะรอเวลา นานหน่อย นะคะ นานหน่อยอย่างต่ำๆก็มี สามเดือน ถึงสี่เดือน ดูระยะยาวไปก่อน สามเดือนถึงสี่เดือนจะเปิดเผยจะเป็นแฟนกันได้เลยหรือครูไม่ใช่ สามเดือนสี่เดือนเนี่ย จะเห็น เรื่องราวที่ครูพูดมาเรื่องบุคคลที่สาม ครูไม่ได้ mindset คนในแง่มุมที่ไม่ดีนะแต่ว่า นั่นแหละแนวโน้มที่มันจะมี นะคะ แล้วก็ไพ่สามถ้วยบ่งบอกนั่นแหละ เป็นเพื่อน นะกันไปก่อนในช่วงเวลานี้เปิดเผยความรู้สึกได้ไหมเปิดได้ แต่ก็แบบ อย่าซีเรียสอย่าจริงจังมากจนเกินไปเนาะอ่ะมาดูกันค่ะ มาดูโสดที่สองนะคะโสดที่สอง โสดแบบรอรักเก่ารักเดิมกลับขึ้นมาจะเป็นจังหวะที่ดีของคุณไหมขอไพ่ ห้าใบ ขอไพ่สรุปสามใบนะคะ ไพ่ตัวตนเป็นไพ่เด็กถือดาบสองเหรียญแปดเหรียญหกดาบและ Wheel of Fortune ขอดูไพ่สรุปก่อนเลยแล้วกัน สี่เหรียญ ราชินีถือถ้วยแล้วก็สิบไม้เท้า ครูมองดูว่า อืม เขาจะกลับเข้ามา เขาจะส่งข่าวมา คุณกับเขาจะมีโอกาสได้พูดได้คุยกัน แล้ว มีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกัน อ่า มีโอกาส จังเวลาเวลาช่วงนี้นะคะ มี พูดคุยได้ คาดหวัง แต่ครูต้องบอกกันนะ มันมีอุปสรรคปัญหา อยู่ที่ตัวของคุณหรือว่าคนรักเก่าของคุณที่ เอาแต่ใจตัวเอง แล้วคุณรับข้อนี้ได้ไหมล่ะ เพราะว่าคุณจะกลับไปเหนื่อยเหมือนเดิมนะ เพราะเขาจะเช็คคุณนะ เขาจะแบบว่า เอ่อ คอนโทรลคุณอะ ทุกอย่างทำนู่นทำนี่นะนู่นนี่เนี่ยคือจุกจิกจุกจิกหน่อยนะไพ่สี เหรียญเนี่ยนะคะ แล้วก็ ถามว่าเขารักคุณไหม เขาก็รักคุณนั่นแหละ เพียงแต่ว่า เป็นห่วงว่าคุณจะ กลับไปเจอกับปัญหาเดิมๆ สิ่งเดิมๆ อย่างว่าแล้วเนาะ คนรักเก่าเนาะนะคะ แล้วก็ โมเมนต์ที่แบบไม่มั่นใจไม่เชื่อใจในกันและกัน ระแวงในความสัมพันธ์ อารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะ เหมือนตั้งการ์ดไว้เลยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ลองดูแล้วกันนะคะ เพราะไพ่บอกว่า จะเป็นจังหวะที่ดีของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ้าวเรามาดูในโสดที่สามกัน โสดที่สามไม่ได้รอรักเก่า แล้วก็ไม่ได้มีใครใหม่ แต่อยากรู้ว่าจะมี ใครจะเข้ามาไหมในช่วงเวลานี้นะคะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ ขอไพ่สรุปสามใบนะคะ ดูกันไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ห้าดาบ The Sun สามไม้เท้า The Star แล้วก็ The Hierophant โอ้โห ไพ่สดอย่างปลาล้ำปลาเหลือนี่ คืออืม มันเหมือนกับคุณแบบ ยังไม่ได้แบบ พร้อมอ่ะ คือมีนะ มีคนเข้ามานะ แต่คุณอาจจะไม่พร้อม ในเรื่องของการที่จะแบบ จะเปิดใจให้กับคนนั้นเออนะคะ คือ มีแหละแต่อาจจะไม่ถูกถูกอกถูกใจคุณอะ เอออารมณ์ประมาณนั้นหรือว่าอาจจะเป็นแบบลักษณะของความต่างกัน ต่างในเรื่องของอายุ นะคะเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นเงี้ยไพ่สรุปเป็นไพ่เจ็ดเหรียญ The Fool แล้วก็เก้าดาบนะคะนั่นแหละไพ่ตัวตนของคุณมีประเด็นอะ เนี่ยไพ่ตัวตนของคุณเป็นห้าดาบ อาจจะแบบ ไม่ work ในเรื่องของแบบ นิสัยใจคอหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะนะคะ อืม อาจจะเป็นลักษณะของ ของความต่างแล้วกันครูต้องใช้คำว่าความต่าง ระหว่างคุณกับเขาซึ่ง ครูยกตัวอย่างเช่นอีกคนหนึ่งจริงจัง อีกคนหนึ่งสบายสบายอะไรก็ได้ง่ายๆ อารมณ์ประมาณแบบนั้นนะเนี่ยเป็น เด็กถือไม้เท้าแล้วก็ The Hierophant น่ะ แล้วก็มีความต่างกันที่บอก ไพ่ The Star ถ้าจะเห็นคนโทที่เทน้ำลงไปมีความแตกต่างกันอยู่แล้วฉะนั้นจะเป็นอะไรที่เข้ามาแล้วคุณก็ ก็เหมือนกับว่าถ้าคุณจะลองดูสักตั้งหนึ่งก็จะมี ความทรงจำกับคุณ ต่อไปมีผลต่อความทรงจำของคุณในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เช่น เข้ามาพูดคุยเข้ามาแบบแป๊บเดียวสามเดือน พอแบบมีความต่างกันก็อาจจะทำให้คุณแบบ เออ นะเราเป็นเพื่อนกันเถอะ เราเป็นพี่เป็นน้องกันเถอะ เราไม่ต้องแบบผูกมัดอะไรกันมากมายเป็นเหมือน The Fool เนี่ยเป็นไพ่สรุป นี้นะคะ นั่นแหละอาจจะแบบไปไม่ถึงดวงดาวกับความสัมพันธ์นี้ถ้าค่ะจริงๆแล้วมีมีโอกาสที่จะเจอเจอคนที่ถูกใจแต่ว่า นั่นแหละ ถูกใจแต่ไม่ถูกเวลาไม่ถูกที่ถูกต้องก็ได้อารมณ์ประมาณแบบนั้น มาดูกันค่ะว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรกันกับคุณ ทั้งสามโสดนะคะ ไพ่สรุปแปดไม้เท้าอัศวินถือดาบหนึ่งดาบโห สู้ นะจักรวาลบอกว่าสู้อ่า สู้ซ่าสู้ซ่านะสู้สู้นะคะ คือฝ่าฟันไปเลยลุยเลยนะคะ ถึงแม้ว่าถ้าสมมุติว่า ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันจะเป็นในลักษณะของแบบ ไปไม่ถึงดวงดาว แต่เขาบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ดีต่อคุณ อาจจะเป็นเพราะว่า คือคนเราเนาะ ถ้าจะให้สมหวัง สมหวัง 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 ก็จะไม่รู้สึกถึงแบบ มีภูมิต้านทาน ในเรื่องราวของการบาดเจ็บ เวลาที่สมหวังแล้วเนี่ย แล้วมีเรื่องราวผิดประเด็นกันนิดเดียว บางทีบางคู่บางคนก็ไปจากกันก็ได้นะ แต่ถ้ามีอะไรที่คุยกันแล้วต้องปรับตัวเข้าหากันนู่นนี่นั่นนั่น สารพัดลดผล พอมีอะไรที่มันเป็นประเด็น แม้เป็นเรื่องใหญ่เขาก็จะอยู่ด้วยกัน อยู่ในความสัมพันธ์ด้วยกัน ฉะนั้น ของคุณคนโสด สู้อย่างเดียว ทำไปให้ดีที่สุด เต็มที่ที่สุดของคุณที่ที่คุณจะทำได้ แล้วถ้ามันแบบไม่ได้แบบได้ดั่งใจคุณ ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวคุณในภายหลังละกันเนาะ เพราะว่า เอ่อมันเป็นลักษณะของประสบการณ์ ประสบการณ์ตรงนั้นคุณจะได้นำไปใช้ในวันข้างหน้า แล้วก็คุณจะได้เป็นผู้ชนะ เป็นคนที่ได้คู่รักที่ดี อ่า ครูก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสดด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับครูก็ แอด ไอ ดี ไลน์ มาสอบถามจองคิวดูดวงเพิ่มเติมได้ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ยูเรเนียน โหราศาสตร์ไทยเลขเจ็ดตัวเก้าฐาน และพยากรณ์ไพ่ทาโร่นะคะ ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ครูมาได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งมาด้วย เผื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆจะได้ตามกันทันนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรัก ขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย